จังหวัดชัยภูมิ ร้านอาหารที่ทุ่งดอกกระเจียว ตามรอยลิซ่านำวัตถุดิบพื้นถิ่นทำยำมะม่วงดอกกระเจียวเป็นเมนูเด็ด เตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวชมดอกกระเจียวสร้างรายได้ให้ชุมชน ที่หลังจากที่ได้มีการเปิดทุ่งดอกกระเจียว ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ และมีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศเดินทางมาสัมผัสธรรมชาติและความสวยงามของดอกกระเจียวเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันทางชมรมบ้านพักรีสอร์ทและร้านอาหารทุ่งดอกกระเจียว ก็ได้มีการเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวมาพักผ่อนได้ประทับใจและกลับมาเที่ยวอีก เช่นที่เดียวกับไร่เอ๋ยฝุ่น ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเปิดเป็นที่พักมีร้านอาหารกาแฟที่พักและสวนดอกกระเจียวไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนได้ในที่เดียวคือ ชม กิน ผัก จบ ในที่เดียว สำหรับปีนี้ทางไร่เอ๋ยฝุ่น ได้นำวัตถุดิบมาประยุกต์เป็นเมนูอาหารรสเด็ดจัดจ้าน เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาพักผ่อนได้กินได้ชิมอย่างแซ่บจัดจ้านคือเมนูยำมะม่วงดอกกระเจียวรสจัดจ้าน เพื่อตอบรับกระแสที่ลิซ่าได้สั่งตำมะม่วงไปกิน และเมนู เดอะเชอรี่คลุกฝุ่น เป็นเมนูแนะนำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักอาหารพื้นถิ่นว่าสามารถปรุงเป็นอาหารได้หลากหลาย และยังเป็นการช่วยเหลือให้คนในชุมชนมีรายได้อีกด้วยค่ะ นายศรีเดช เนตรสว่าง อายุ หกสิบเจ็ด ปี เจ้าของไร่ เอ๋ยฝุ่น ได้กล่าวหลังที่ลิซ่าได้มีการสั่งตำมะม่วงไปกิน ทำให้กระแสตอบรับจากนักท่องเที่ยวเริ่มนิยมสั่งไปนั่งกินกัน ดังนั้นตนในฐานะประธานชมรมบ้านพักรีสอร์ททุ่งดอกกระเจียว จึงได้มีการปรึกษากันในกลุ่ม เพื่อเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่ได้มีการนำวัตถุดิบที่มีในชุมชน เช่นมะม่วงดอกกระเจียว มาประยุกต์ทำเป็นเมนูเด็ด ยำมะม่วงดอกกระเจียว เพื่อตอบโจทย์รับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวในปีนี้ พร้อมกับเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกด้วยค่ะสำหรับเมนูยำมะม่วงดอกกระเจียวนั้นทำได้ง่าย คือเตรียมมะม่วงสับ กลีบดอกกระเจียว เกสรดอกกระเจียว หัวหอมหั่น กุ้งแห้ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พริกหั่น เกลือ น้ำตาล น้ำมะนาว อย่างละหนึ่งช้อนชา แล้วนำทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ นอกจากนี้ยังมีเมนูเดอะเชอรี่คลุกฝุ่นอีกเมนูก็คือเตรียมหอยเชอรี่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ กุ้งแห้ง หอมแดงหั่น กระเทียม พริก ผักชี ขั้นตอนก็คือตำพริกกระเทียมนำมาผัดน้ำมัน ใส่หอยเชอรี่ลงไป ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาล ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ใส่กุ้งแห้ง และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปผัดให้เข้ากัน ตักใส่จาน แต่งหน้าด้วยผักชีพร้อมเสิร์ฟ นอกจากนี้ทางไร่ยังได้มีน้ำปั่นดอกกระเจียวให้นักท่องเที่ยวที่มาได้ริมรสเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านอีกด้วยค่ะ และยังมีดอกกระเจียวทั้งสีแดงสีขาวที่ทางไร่เพาะพันธุ์เองไว้ให้นักท่องเที่ยวซื้อกลับเป็นของฝากอีกด้วย ทางด้านนางรัตติการสิงราอายุ ห้าสิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สองหกหนึ่งทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลบ้านกอก อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ นักท่องเที่ยวที่พาครอบครัวเดินทางมาเที่ยวดอกกระเจียว และมาพักผ่อนที่ไร่เอ๋ยฝุ่น ก็ได้สั่งเมนูยำมะม่วงดอกกระเจียวและเดอะเชอรี่คลุกฝุ่น ซึ่งเป็นเมนูแนะนำจากทางไร่มารับประทานได้เปิดเผยว่า เป็นเมนูที่อร่อยโดยเฉพาะยำมะม่วงดอกกระเจียว มีรสจัดจ้าน หอมกลิ่นดอกกระเจียว ในส่วนเมนูเดอะเชอรี่คลุกฝุ่นนั้นอร่อยกลมกล่อมเผ็ดกรอบจัดจ้าน ไม่คิดว่าหอยเชอรี่จะนำมาทำเมนูในร้านอาหารได้แบบนี้มาก่อน จากนั้นก็ตบท้ายด้วยน้ำปั่นดอกกระเจียวที่มีรสหวานอมเปรี้ยว อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ พร้อมฝากถึงนักท่องเที่ยว แวะมาพักผ่อนและมากินอาหารอร่อยได้ที่ไร่เอ๋ยฝุ่นแห่งนี้ ได้ตลอดทั้งปีแถมยังเป็นแหล่งสูดโอโซนชั้นเยี่ยมของตำบลบ้านไร่อีกด้วยค่ะ ทางด้านนายศรีเดช เนตรสว่างเจ้าของไร่เอ๋ยฝุ่น หรือประธานชมรมบ้านพักรีสอร์ททุ่งดอกกระเจียว ได้กล่าวว่าสำหรับในปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความงามของดอกกระเจียว และท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิเป็นจำนวนมาก ซึ่งกลุ่มชมรมบ้านพักรีสอร์ทจำนวนทั้ง สิบเก้า แห่ง ได้เตรียมบ้านพักและลานกางเต็นท์ไว้รองรับนักท่องเที่ยว ทั้งเป็นแบบหมู่คณะและครอบครัวไว้พร้อมแล้ว รวมทั้งผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิ ก็พร้อมแล้วที่จะให้บริการทุกด้านด้วยความประทับใจ มีห้องพักที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก นักท่องเที่ยวที่สนใจจะเดินทางไปสัมผัสความงามของดอกกระเจียวบาน ณ อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม อำเภอเทพสถิต เมื่อเดินทางเข้าสู่จังหวัดชัยภูมิ สามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางและคำแนะนำอื่นๆได้ ที่นายศรีเดช เนตรสว่าง ประธานชมรมบ้านพักรีสอร์ท เจ้าของไร่เอ๋ยฝุ่น โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หก สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ หรือบ้านพัก บ้านไร่อิงดอย โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด เก้าเจ็ดเก้า สามสองสองสาม หรือ ศูนย์แปดเจ็ด แปดหกแปด สามสองสองสาม หรือ ศูนย์แปดเก้า หนึ่งสองสาม สามสองสองสาม และที่ทำการอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ โทรศัพท์ ศูนย์สี่สี่ แปดห้า เจ็ดหนึ่งศูนย์หก อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม คำหอมชุมชน ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน